สวัสดีค่ะมะนาวจาก BANFAD Studio นะคะ วันนี้เรามาอยู่ไซต์งานย่านบางบัวทองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราทำอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มจากโซนด้านหน้านะคะ ที่ว่าเราเห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ที่จอดรถนะคะ ก็คือเห็นที่มันเป็นพื้นแบบนี้ก็คือเป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตนะคะ สไตล์บ้านเดิมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วน ของใหม่เนี่ยเราออกแบบให้มัน modern contem นะคะ ซึ่งเดิมนะคะ จุดที่เรายืนอยู่นะคะเป็นของโซนบ้านเก่า ซึ่งตรงนี้มันจะมีกำแพงนะคะ แล้วว่าเราได้มีการทุบกำแพงออก แล้วตอนนี้ลูกค้าก็ได้เอาสวนมาลงนะคะ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่ทางเดินเพื่อเชื่อมกับตรงโซนบ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงจุดนี้นะคะที่เราเห็นว่าเป็นพื้นระแนงไม้เทียมนะคะ เป็นจุดที่เราได้มีการลงเข็มใหม่ทั้งหมด ซึ่งทำตัวโครงสร้างของห้องครัว แล้วก็พื้นที่จะ connect ไปกับตรงพื้นที่บ้านส่วนของบ้านเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องครัวกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ห้องครัวนะคะมันเป็นพื้นที่ของที่เรามีการลงเข็มแล้วขึ้นโครงสร้างทำหลังคา แล้วก็ต่อเติมครัวใหม่นะคะ ซึ่งพื้นที่เก่าอะค่ะมันค่อนข้างที่จะเล็กเนาะแล้วก็เลยมา renovate ตรงส่วนนี้เพิ่มพื้นที่แล้วฟังก์ชันในการใช้สอยนะคะ ซึ่งเราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น island ที่มีขนาดค่อนข้างยาวเลย ซึ่งตอบโจทย์สายปาร์ตี้หรือมีเพื่อนมาบ้านหรือแขกมาบ้านก็สามารถมานั่งทานข้าวกันตรงนี้นะคะ ซึ่งในสไตล์ของการออกแบบค่ะ เราก็จะเน้นสไตล์ที่เรียบนะคะ แล้วก็มีอมโทนไม้หน่อยเพื่อความอบอุ่นของบ้านนะคะค่ะ แล้วตรงนี้เราแอบซ่อนกิมมิคเล็กๆก็คือมีห้องซักล้างเพื่อเก็บพวกเครื่องกรองแท้งปั๊มอะไรอย่างนี้นะคะ ย้ายห้องน้ำเดิมที่อยู่ในโซนบ้านเก่าออกมาทำใหม่ตรงโซนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่เป็นทางเข้าหลักนะคะ ซึ่งพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ตู้รองเท้าและพื้นที่นั่งใส่รองเท้านะคะ ซึ่งทางด้านขวาเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นห้อง pet room นะคะ ซึ่งเป็นห้องของน้องหมาน้องแมวแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ connect กับห้องอเนกประสงค์ ซึ่งลูกค้าค่ะก็คือสามารถจะนั่งเปลี่ยนตรงนี้เป็นห้องรับแขกและเป็นห้องเล่นกับน้องหมาน้องแมวได้นะคะค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของตู้รองเท้านะคะ เราได้ออกแบบไว้ว่าเป็นชั้นปรับระดับนะคะ ก็คือว่ารองเท้ามีความสูงต่ำหรือวางใส่กล่องรองเท้าเบียดกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็คือข้างบนเนี่ยก็คือสามารถเป็นตู้เก็บของหรือเก็บอุปกรณ์อะไรที่มันรกๆได้ด้วยค่ะ เพิ่มลูกเล่นของตู้โดยการซ่อนไฟ LED ข้างล่างนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเรายืนอยู่ตรงห้อง living room นะคะ ซึ่ง มีฟังก์ชันการใช้งานของตู้ทีวี มันอยู่ตรงไหนเอ่ย มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เห็นเป็นผนังเรียบๆอย่างนี้นะคะ ก็คือซ่อนฟังก์ชันของตู้ทีวีไว้นะคะ ซึ่งสามารถเปิดปิดด้วยบานแบบนี้นะคะ ที่ทำไมที่เราถึงต้องปิดบานแบบนี้เผื่อ 1 มันได้ทั้งฟังก์ชันเรื่องของการกระแทกแล้วก็ decorate ของบ้านนะคะทำเป็นผนังเรียบๆแบบนี้ค่ะ ตัวบานเฟียมนะคะ ก็คือสามารถเปิดปิดได้นะคะ เพื่อทำให้เป็นพื้นที่โล่งนะคะค่ะ ซึ่งตรง โซนชั้น1นะคะจริงๆแล้วอะค่ะก็คือเป็นรูปแบบของสไตล์ modern contemp นะคะซึ่งเน้นฟังก์ชันแล้วก็ตัวโทนสีอะค่ะก็คือจะเป็นออกโทนสีขาวครีมแล้วก็ไม้นะคะซึ่งเราเห็นอยู่ตรงนี้ที่เราเห็นที่ว่าเป็นวัสดุที่มันเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะก็คือเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 30x60 นะคะซึ่งเรามาตกแต่งตรงโถงทางเข้าเพราะว่าตรงโถงทางเข้าเนี่ยก็คือคนจากด้านนอกสามารถใส่รองเท้าเข้ามามันจะได้ทำความสะอาดง่ายด้วยพอมาด้านในบ้านที่เป็นโซน living room แล้วอะค่ะก็คือเลือกใช้เป็นตัวกระเบื้องยางนะคะ SPC ที่เป็นวัสดุปูพื้นนะคะซึ่งมันทำความสะอาดง่ายแล้วก็ save cost ราคาไม่แพงด้วยค่ะตรงนี้นะคะก็คือมันเป็นโซนโซฟาซึ่งเป็นโซฟาขนาดใหญ่ก็คือนอนได้กันทั้งครอบครัวเลยแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยก็คือสามารถวาง armchair ตัว big ๆอย่างเงี้ยได้อีก1ชิ้นนะคะตรงนี้นะคะก็คือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เห็นเป็นชั้นๆแบบนี้เนี่ย ก็คืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือเป็นห้องลับค่ะ สามารถเปิดเป็นห้องเก็บของเดิมเนี่ยมันเป็นห้องน้ำเก่าแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ถัดมานะคะตรงนี้ค่ะก็คือเป็นพื้นที่ของตัวบันไดซึ่งเราไม่อยากให้มันทิ้งเป็นห้องหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลยทำเป็นดีไซน์ของชั้นเก็บของวางของจุกๆจิกๆได้ก็คือเป็นตู้ซ่อนจากด้านในค่ะก็สามารถเปิดเก็บของรกๆได้ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะที่เห็นเป็นโต๊ะแบบนี้ค่ะก็คือสามารถเป็นโต๊ะทำงานแบบพับได้นะคะแล้วก็เพิ่มโคมไฟสำหรับนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาชมชั้น2นะคะซึ่งเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือเรามีการทำตัวบันไดใหม่แต่เป็นโครงสร้างเดิมนะคะตรงนี้เป็นราวไวนิลนะคะแล้วก็เป็นพื้น SPC นะคะซึ่งมีความหนาถึง 2.5 เซนสามารถใช้วัสดุเป็นทดแทนตัวไม้จริงได้นะคะก็คือเป็นพื้นผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงเลยค่ะทำให้บ้านดูอบอุ่นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งขัดสีหรืออะไรเพราะมันทำสำเร็จแล้วนะคะจุดนี้นะคะที่นาวยืนอยู่นะคะเป็นบริเวณโถงชั้น2ของบ้านนะคะซึ่งจะมีห้องย่อยทั้งหมด3ห้องนะคะประกอบไปด้วยห้องแต่งตัวห้องนอนใหญ่แล้วก็ ตัวห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละห้องหน้าตาเป็นยังไงบ้างซึ่งเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของห้องนอนใหญ่นะคะซึ่งในอนาคตนะห้องตรงนี้จะเป็นห้องเบบีนะคะซึ่งมันจะ connect กันกับตัวห้องนอนใหญ่นะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะนอนอยู่ห้องนี้นะคะตรงห้องนอนใหญ่เนี่ยเรามีการตกแต่งก็คือตัวตู้ทีวีซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยตรงนี้คือสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้เพราะเรามีตู้เก็บของ มาให้อย่างจุใจแล้วก็เป็นชั้นวางของเผื่อจะวางของโชว์แล้วข้างล่างก็เป็นลิ้นชักนะคะซึ่งตลอดแนวเลยจะเป็นลิ้นชักเก็บของตรงโซนหัวเตียงนะคะเราเพิ่มลูกเล่นก็คือมีการซ่อนไฟเป็น indirect นะคะก็คือไม่อยากให้ต้องเปิดไฟดาวไลท์ตอนกลางคืนก็สามารถเปิดไฟจากตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะที่นาวกำลังเดินเข้ามานะคะ ก็คือเป็นบริเวณของห้อง walk-in closet ของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะคือนาวออกแบบให้มันเป็นสไตล์ modern contemp นะคะ เน้นวัสดุทดแทนไม้นะคะ ตู้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นตู้บานทึบ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเราไม่ทิ้งพื้นที่ให้เสียประโยชน์เปล่า เพราะว่าตรงนี้ค่ะเราสามารถเก็บเสื้อผ้ายัดเข้าไปด้านในตรงมุมได้นะคะ ส่วนตรงนี้ที่นาวยืนอยู่นะคะ ก็คือเป็นบานกระจกเงาตั้งแต่ตรงพื้นถึงฝ้านะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กันกับห้อง แล้วก็สามารถส่องเป็น finish look ก่อนออกจากห้องด้วยค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะก็คือที่เป็นชั้นโชว์อย่างเงี้ยก็คือสามารถเป็นตู้โชว์หรือวางกระเป๋าได้ด้วยค่ะ จบไปอีกหนึ่งผลงานนะคะ กับการรีโนเวทบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ ทางบ้านแฝดนะคะ รับทำตั้งแต่งานโครงสร้างงานระบบประปาสุขาภิบาล งานออกแบบตกแต่งภายในงานสถาปัตย์นะคะ ออกแบบภายนอกอาคารนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะครบวงจรเลยนะคะ เราคำนึงถึงความปลอดภัยและเงางานระบบที่เป็นมาตรฐานนะคะ ซึ่งทางลูกค้านะคะก็คือใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถติดตามทาง BANFAD Studio ได้จากทางช่องทาง Facebook Instagram YouTube Channel แล้วก็ TikTok ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้มะนาวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย